สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง nam review ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store และแอปนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นที่นิยมในตอนนี้มากๆเลย อ่ะ เราเข้าไปดูกันเลย นั่นก็คือแดนแดน WeTV ค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็คลิกเข้าไปก่อน อ่ะ ลืมบอกว่า WeTV เนี่ย ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดู แต่เรามีความลับจะบอกค่ะคุณผู้ชม ความลับต้องอยู่หลังรายการค่ะ แต่ใครที่รู้แล้วเนี่ย ก็เหยียบไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่า WeTV มีอะไรบ้างที่สนุกสนุก เริ่มแรกเราไปที่หมวดแนะนำเห็นไหมคะ มันจะมีแถบให้เลือก เป็นการ์ตูนเด็กแอนิเมชัน original ละครไทย ซีรีส์เกาหลี วาไรตี้ ซีรีส์ญี่ปุ่น ภาพยนตร์ อ่ะ เราเลือกสักอันแนะนำก่อน ซีรีส์จีนก็มีนะ อ่ะ แนะนำการ์ตูนเด็กดีกว่า อ่า เผื่อคุณหนูหนูอยากจะดู คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเปิดให้ดูได้ค่ะ มีปังปอน เดอะซีรีส์ ปังปอนจอมป่วน มีสามก๊กมหาสนุก มหรสพ รามเกียรติ์ ตำนานบุตรสุริยะโคบุญ มีเปปป้าพิกซีซั่นหนึ่งสอง เบบี้บัตเราก็มานะคะ ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ก้องไอแสบดึกดำบรรพ์ ชินบิ หอพักอลเวง อ่า น้องๆดูตามไปเลยนะคะ นารูโตะ เซเลอร์มูนก็มี วันพีซก็มา มีกระบวนการเรนเจอร์ก็มี โอ้ ต่อไปไปที่แอนิเมชันเลยค่ะ แอนิเมชันก็จะมีภาพยนตร์แบบต่อสู้ต่อสู้แนวต่อสู้แบบระทึกระทึกนะ นี่ดาบพิฆาตอสูรนี่ขอแนะนำเลยสนุกมากๆเลยค่ะ มีนารูโตะเหมือนเดิมนี่ โอเค ต่อไป original ค่ะน้องๆ นี่ก็จะมีซีรีส์ละครเป็นไฮไลท์ให้ดูกันนะคะ ต่อไปละครไทย ละครไทยเนี่ยขอบอกไว้เลยนะคะว่าชอบซีรีส์วายมาก นี่มันจะมีหมวดนี่ หัวใจจะวายอยู่ค่ะ เห็นไหม มันจะมีหมวดนี่หัวใจจะวายนี่ อันแรกก็จะเป็นนายแคนดี้ เมนูลับฉบับแก้มยุ้ย อันนี้ล่าสุดเลย กำลังจะจบแล้วด้วย รักนาย My Dream ขอรักอีกครั้งหนึ่ง จุดหมายคือปลายท้องฟ้านี่ แนะนำสนุกมาก แค่เพื่อนครับเพื่อน อืม ก็ดูอ่ามีหลากหลายความบันเทิงมากมายและที่สำคัญขอแนะนำซีรีส์แนวแบบ รักม.ปลายเลยค่ะนี่ ซีรีส์หนังสือรุ่นจะบอกว่าเป็นซีรีส์ดีๆที่เป็นแนวดราม่ามีคติสอนใจและที่สำคัญสนุกมาก นี่มีเยอะแยะเลย ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ นี่ซีรีส์เกาหลีก็มี ใครชอบแบบไหนก็เอาเลย เข้าไปดูได้เลย นี่ วาไรตี้ เอาละค่ะมาถึงช่วงความลับ ที่ไม่ลับแล้วค่ะ อ่า เรามาดูกันเลยว่าความลับคืออะไร นี่ค่ะคุณผู้ชมความลับที่ว่า WeTV สามารถดาวน์โหลดไว้ดูเมื่อไม่มีเน็ตได้ค่ะคุณผู้ชม นี่เราเลือกมาสักแอปหนึ่ง อ่า มาสักเรื่องหนึ่ง อ่า เป็นปังปอนก็ได้ แต่บางอันนะคะที่เป็น วี ไอ พี เราต้องสมัคร วี ไอ พี ก่อนนะคะ ถึงจะดาวน์โหลดเก็บไว้ดูได้ อ่า นี่กดตรงที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ เลือกสักตอนหนึ่งแล้วก็ดาวก็กดเลือก อ่า เดี๋ยว ความชัดนะคะ ความคมชัดระดับ P มีให้เลือกเยอะแยะเลย ถ้าอยากเป็นแบบพันแปดสิบ อ่า พี่ P นะคะ ก็ต้องระดับ วี ไอ พี นะ ต้องเสียเงิน แต่ถ้าระดับทั่วไปแบบเนี้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเงิน อ่ะ แล้วก็ กดที่ลูกศรเลยค่ะ ยืนยัน แล้วเข้าไปดูตรงนี้ค่ะ วิดีโอที่ฉันต้องการดาวน์โหลด เห็นไหมคะ ดาวน์โหลดเสร็จ ปุ๊บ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  อ่ะ ใครที่อยากจะลบ อืม วิธีลบง่ายๆค่ะ ไปที่แก้ไขแล้วก็เลือก แล้วก็ลบ นี่ อ่ะ มาดูกัน เดี๋ยวเราลองปิดอินเทอร์เน็ตกันก่อน สามารถดูได้ไหมเอ่ย เห็นไหมล่ะคะ สามารถดูได้แล้วก็เก็บไว้ดูได้ด้วย ใครที่มีเน็ตโหลดไว้เยอะๆเลยค่ะ แล้วพอเวลาเน็ตหมดเราก็สามารถนำมาดูได้อีก อืม เอาละค่ะคุณผู้ชม วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามชม สำหรับครั้งหน้าคลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวสนุกๆต้องติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ที่ช่องด้วยนะ บ๊ายบาย